สวัสดีค่ะ ก็มาดูไพ่สามใบทำนายอีกชุดหนึ่งนะคะหกดอกแดงเก้าดอกจิก แล้วก็สี่ดอกตัดค่ะ ความหมายตามตัวนะคะหกดอกแดงก็หมายถึงว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือการได้ชื่นชมกับบางสิ่งบางอย่างในลักษณะเพื่อนนะคะเก้าดอกจิกก็คือในลักษณะของการเงินการงานนะคะ ในลักษณะของธุรกิจการงานนะคะ การเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็การอะไรที่จะต้องใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา แล้วก็ต้องคิดหนักๆเลยทีเดียวสี่ดอกตัดก็คือเรื่องธุรกิจการเงินการงานที่จะต้องรอคอยกันสักพักหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งจะลงมือทำนะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งจะลงทุนให้มาก เพราะว่าอาจจะเกิดภาวะเสี่ยงได้ค่ะ ถามถึงไพ่ชุดนี้ก็บ่งบอกได้ว่านะคะ การที่เราจะทำงานร่วมกับใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ตามแต่นะคะ ก็ให้ควรระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการเงินการงานอาจจะเสี่ยงได้ค่ะ การลงทุนนะคะ ก็ให้ลงทีละทีละน้อยๆก่อน อย่าเพิ่งลงเต็มตัวมากเกินไปนะ เพราะเสี่ยงมากๆกับเพื่อนค่ะ ดูความคืบหน้าต่อไปต้องเปิดไพ่ชุดใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ